สวัสดีครับทุกคน EstLenRai ยินดีต้อนรับครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงโปรสำหรับเติมเกม Free Fire ที่คุ้มตลอดกาลและสามารถรับได้ครั้งเดียวครับ ที่บอกว่าอย่างนั้นก็คือว่ามันเป็นโปรที่ไว้ส่งเสริมการขายสำหรับลูกค้าใหม่นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นโปร Free Fire ร่วมกับ Google Play และร่วมกับ AirPay ครับ ซึ่งสามตัวนี้ครับถ้าใครรวมกันแล้วเป็นใหม่ก็สามารถรับได้ อย่างผมเคยเติม Free Fire ผ่านบัตร Garena ครับ แต่ผมยังไม่เคยผ่าน Google Play และผูกกับ AirPay ดังนั้นผมก็มีสิทธิ์รับ โอเคไหม ขั้นตอนจะเป็นยังไง มารับชมพร้อมกันเลยครับ อ่าครับ เมื่อเราอยู่ที่โทรศัพท์มือถือของเราหรือว่าแท็บเล็ตของเราครับ เราจะต้องมี Google Play หรือ Play Store นั่นเองครับ แล้วก็แอป AirPay รวมถึงเกม Free Fire ของเรานั่นเองครับ เริ่มต้นกันที่ AirPay ในกรณีนี้ของเราจะต้องยืนยันตนผ่านแอป AirPay ของเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นครับให้เราไปคลิกที่คูปองของเราครับ เมื่อเราที่มาที่หน้าคูปองนะครับ ให้เราคลิกคูปองของฉันครับ จากนั้นครับกรอกโค้ดที่เป็นโค้ดกิจกรรมของเราเข้าไปนั่นเองครับ เมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้กดแตะที่ปุ่มเพิ่ม จากนั้นครับ รายการคูปองก็จะปรากฏหน้าคูปองของฉัน หรือเป็นหน้ารายการคูปองของเราที่ยังใช้ได้อยู่นั่นเองครับ ซึ่งรายละเอียดก็หัวก็จะมีคูปองก็จะเป็น Google Play เงินคืน สามสิบห้า บาทสำหรับ Google Play นะครับเดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดข้างในกันบ้างครับ ขอพูดถึงคร่าวๆนะครับ ที่เข้ามาเงื่อนไขก็จะมีเรื่องของระยะเวลาในการร่วมกิจกรรมนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าเป็นเงินคืนจะเข้าคืนทางแอป AirPay นะครับ แล้วก็คูปองนี้สามารถใช้จ่ายได้โดยบน Google Play เท่านั้นครับ และที่สำคัญเลยต้องมีการซื้อขั้นต่ำอย่างน้อย สามสิบห้า บาทนั่นเองนะครับ มาเริ่มใช้คูปองกันดีกว่าครับ เขาบอกว่าคูปองจะถูกใช้อัตโนมัติเมื่อเราทำรายการนะครับ แต่ที่รายละเอียดเพิ่มเติมจะมีรายการละเอียดแบบชัดเจนเลยครับ คือบอกว่าคูปองเงินคืน สามสิบห้า บาท เมื่อทำรายการด้วย AirPay บน Google Play เป็นครั้งแรกเท่านั้นนะครับ ย้ำว่าเป็นครั้งแรกนะครับ โอเคครับ เรากลับมาที่หน้าแรกของแอป AirPay กันนะครับ จะสังเกตว่าก็สามารถสังเกตได้ว่าจำนวนเงินของผมไม่มีสักบาทนะครับ ดังนั้นผมจะลองใช้ AirPay เติมโดยที่มีเงินเหลืออยู่แค่ศูนย์บาทครับ ตามที่เขียนไว้ว่าจ่ายศูนย์รับ สองร้อยหกสิบ เพชรครับ โอเคครับ ก่อนอื่นครับ เราต้องมาหากิจกรรมในเกมก่อนครับ ว่ามีอยู่จริงไหมครับ โดยการเลื่อนไปที่ประกาศตามป้ายครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆครับ ก็จะเจอนะฮะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็ไปดูที่ปฏิทินกิจกรรมเลยครับ แล้วก็ไปดูที่ประกาศนะครับ ก็จะเจอกับกิจกรรมนั่นเองครับ จากนั้นแตะเข้าไปเราก็จะพบกับหน้าต่างกิจกรรมเหมือนกับที่เราเห็นในรูปโปรโมทครับ ซึ่งโค้ดกับรหัสก็จะเป็นตัวเดียวกันนั่นเองนะครับ งั้นเรามาเริ่มเติมเพชรพร้อมกันเลยครับ อันดับแรกครับไปแตะที่รูปเพชรนะครับ จากนั้นไปที่แท็บเติมเงินนั่นเองครับ เราต้องทำตามเงื่อนไขกิจกรรมนะครับ นั่นก็หมายความว่าเราต้องเติมขั้นต่ำ สามสิบห้า บาท หรือ หนึ่งร้อย เพชรนั่นเองนะครับโอเคครับ หาก Google Play ของเราไม่เคยทำการผูกบัตรใดๆมาก่อน หรือผูกกับแอปใดๆมาก่อนครับ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาบอกว่าให้เราผูกกับแอปในการจ่ายเงินนะครับ
เหงอ
เราก็จะเลือกไปที่ AirPay ของเรานั่นเองครับ เมื่อแต่แล้วก็จะมีการให้กรอกรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับที่อยู่การเรียกเก็บเงินนะครับ แล้วก็จะมีการให้ยืนยันในส่วนของการผูก AirPay เข้ากับ Google Play นะครับ ให้เรากดยอมรับและก็จะมีหน้าต่างให้กรอกรหัสพินของแอป AirPay นั่นเองครับ เมื่อเราผูกกับแอป AirPay เรียบร้อยเราก็จะโชว์รายละเอียดของแอป AirPay ที่เป็นเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีโชว์แค่ สี่ ตัวให้เห็น สี่ ตัวท้ายให้เห็นนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดของการสั่งซื้อ นั่นก็คือ หนึ่งร้อย ไดมอนด์หรือ หนึ่งร้อย เพชรนั่นเองครับ เป็นเงิน สามสิบห้า บาทครับ ถ้าพร้อมแล้วก็กดแตะซื้อได้เลยครับ จากนั้นนะครับก็จะมีละให้กรอกรหัสยืนยัน Google Play เพื่อเป็นการยืนยันว่าจะสั่งซื้อจริงๆนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นการติ๊กถูกเพื่อจดจำอุปกรณ์นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเรากดซื้อในครั้งต่อไปก็จะไม่ต้องมากรอกรหัสอีก ซึ่งตอนขั้นตอนนี้ผมไม่แนะนำครับเพราะว่าการสั่งซื้อแต่ละครั้งให้เรากดรหัสยืนยันเป็นประจำหรือทุกครั้งดีกว่าครับ
เหงอ
ยืนยันการสั่งซื้อก็จะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นครับ เนื่องจากยอดเงินคงเหลือไม่เพียงพอใน AirPay นั่นเอง ก็ไม่เป็นความจริงนะครับที่เราจะจ่ายเงิน ศูนย์ บาทแล้วได้ สองร้อยหกสิบ เพชรนะครับ
เหงอ
ขั้นต่ำอย่างน้อยเราต้องมีเงินอยู่ใน AirPay เป็น สามสิบห้า บาทนะครับ ถึงจะสามารถรับ Promotion นี้ได้ครับ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ใน AirPay หนึ่งร้อย บาทเรียบร้อยนะครับ เราจะมาทำการสั่งซื้อเพชรในราคา สามสิบห้า บาทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะสามารถทำรายการได้สำเร็จนะครับ แล้วก็จะมีถามว่าต้องการให้จดจำการสั่งซื้อนี้หรือไม่ บอกว่าไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราจะได้ยืนยันและไม่เป็นการสั่งซื้อโดยที่ไม่ตั้งใจอีกครั้งนะครับ
เหงอ
ก็จะมีคำว่าเคยได้รับเพชรแล้วนะครับ อ่า นอกจากนี้ผมก็ยังได้รางวัลที่เป็นรางวัล Promotion พ่วงครับ แค่เติม เก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ก็สามารถรับรางวัลพ่วงได้ พอดีมันมีโปรสองโปรพ่วงกันไว้อยู่พอดีครับ จากนั้นก็จะมีข้อความแจ้งมาบอกว่าเพชรจะเข้าในไม่ช้านะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าผมมีเพชรแค่ สี่สิบแปด เพชร แต่ตอนนี้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เพชรแล้ว นั่นหมายความว่าเติมครั้งแรก สามสิบห้า บาท เข้า หนึ่งร้อย เพชรนะครับ กลับมาดูที่ AirPay นะครับ ผมมีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาท ผมเติมเพชรไปสามสิบห้าบาท ผมก็ได้เงินเป็นโบนัสกลับคืนมาสามสิบห้าบาท นั่นหมายความว่าเราจะได้เงินคืนเป็นโบนัสกลับคืนมาสามสิบห้าบาทนั่นเองครับ ตอนนี้ใครถามว่าสามารถนำไปใช้อะไรได้บ้างครับ มันก็จะทำได้หลายอย่างเลยครับ อย่างแอป AirPay อย่างนี้ก็จะมีการซื้อตั๋วหนังซื้อเกมเติมเกมอะไรต่างๆเหมือนเดิมแล้ว แม้แต่การช็อปออนไลน์อย่าง Shopee เราก็สามารถที่จะเข้าไปใช้ในส่วนของโบนัสให้หมดไปได้ในสามสิบห้าบาท หรือจะใช้ควบคู่กับเงินสดที่เราเติมเข้าไปก็ได้ครับ ลองมาเติมเพชรรอบที่สองกันอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ผมมีหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเพชรครับ หลังจากที่เติมออกมาแล้วก็จะกลายเป็นสองร้อยสี่สิบแปดเพชร นั่นหมายความว่าเงื่อนไขยังใช้ได้อยู่นะครับ
ว้าว
กลับมาที่ส่วนของ AirPay กันอีกครั้งครับ เมื่อเราแตะเข้าไปดูรายการเงินสดของเรา เราจะพบว่ากระเป๋าหลักของเรายังอยู่ที่หกสิบห้าบาทเหมือนเดิมครับ แต่โบนัสยังเป็นสามสิบห้าบาทรวมกันเป็นหนึ่งร้อยบาท นั่นหมายความว่ารอบที่สอง AirPay ดึงเงินจากโบนัสไปใช้ให้ก่อนครับ เมื่อดึงเงินจากโบนัสไปใช้ตามเงื่อนไขเขาก็บอกว่าถ้าเราจ่ายไปสามสิบห้าบาท เราได้กลับคืนมาสามสิบห้าบาท นั่นหมายความว่าเราใช้โบนัสเราก็ได้กลับมาเป็นโบนัสอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนอีกหกสิบเพชรเราสามารถรับได้จากหน้าแท็บประกาศนะครับ แล้วไปที่ AirPay เข้าไปนะครับ ถ้ายังไม่ลงทะเบียนให้แตะคำว่าลงทะเบียนที่นี่ก่อนกดรับนะครับ จากนั้นครับ เมื่อเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยครับ ให้กลับมาที่รับรางวัลของเราครับ แต่คำว่ารับสิทธิ์เลยครับ จากนั้นก็จะมีข้อความยินดีด้วยคุณได้รับเพชรเพิ่มแล้วครับ กรุณาตรวจสอบนะครับ แล้วก็รับอีกห้าสิบเพชรครับ รวมกันเป็นหกสิบเพชร กลับมาดูที่เพชรของเราตันแทนอ้าวเฮ้ย ทำไมเป็นสองร้อยสี่สิบแปดวะ มันต้องบวกอีกหกสิบ มันน่าจะเป็นสามร้อยแปดเพชรนะครับ เอ่อ เอาละสิ เอ่อ ระบบน่าจะรวนครับ แต่เราลองออกเกมแล้วเข้าใหม่กันดูดีกว่านะครับ อ่าครับ เมื่อกลับเข้ามาในเกมกันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราลองมาตรวจเพชรดู เอ้า มันก็สองร้อยสี่สิบแปดเพชรนี่หว่า หายไปในหกสิบอ่ะ อ่า เพิ่งสังเกตว่ามีจดหมายเข้ามานะครับ หลังจากที่เราออกเกมไป อ่า โอเค นี่ไง <laughs> มันอยู่ที่หน้า จดหมายนะครับ กดรับเลยแล้วกันครับ อ่า มันก็จะปรากฏเป็นสามร้อยแปดเพชรนะครับ และแล้วเราก็ได้เพชรครบสองร้อยหกสิบเพชรนั่นเองครับ จากที่ผมมีสี่สิบแปดเพชรนั่นเองครับ
ว้าว
กิจกรรมตามโฆษณาครับ จ่ายศูนย์บาทแล้วได้เพชรสองร้อยหกสิบไม่เป็นความจริงครับ เพราะว่าเราจะต้องมีเงินในบัญชี AirPay อยู่สามสิบห้าบาทก่อนนะครับ จึงจะได้สองร้อยหกสิบเพชร แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำตามเงื่อนไขของ Promotion เราก็จะได้เงินคืนมาทั้งหมดนะครับ ก็เปรียบเสมือนการจ่ายศูนย์บาทหรือไม่ได้จ่ายเงินเลยนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามากันนะครับ ส่วนใครที่พลาด Promotion ดีๆอย่างนี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะว่า Free Fire เขามี Promotion ดีๆมาตลอดทั้งปีนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจ
ว้าว
Facebook เพื่อตามกิจกรรมดีๆใน Garena Free Fire Thailand ด้วยนะครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ผมยังไม่ได้ทันที่จะปิดคลิปนี้ได้เลย มาแล้วฮะ กิจกรรมด่วนนะ Promotion ด่วนพิเศษ รอบนี้หนักกว่าเดิมอีกฮะ จ่ายศูนย์รับ ห้าร้อยหกสิบ เพชรนะครับ ยังไงก็ไปตามกิจกรรมกันเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ปิดท้ายกันด้วยรูป Promotion ดีๆที่ผ่านมากันนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ